ตอนนี้กำลังตามหากันทั้งแผ่นดินเลยนะครับว่าผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยเป็นใคร แล้วไปมีผลประโยชน์มีส่วนได้ส่วนเสียกับกัมพูชามันก็เท่ากับว่าเป็นไส้ศึกเท่ากับว่าเป็นกบฏที่นี่เรื่องใหญ่สุดแล้วครับคนพูดนี้ไม่ใช่ตาสีตาสานะครับคือใคร คือพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพตัวจริงหน้างานเลย หลังจากที่แม่ทัพภาคที่สองอดีตแม่ทัพภาคสองพลโทบุญสินภาคกลางนะครับออกมาเปิดเผยนะครับว่าในช่วงการสู้รบระหว่างไทยกับเขมรมีผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยนะครับโทรศัพท์มาสั่งนะครับให้หยุดยิงกับเขมรตั้งแต่วันแรก ทั้งๆที่เพิ่งรบกันได้แค่ประมาณหกชั่วโมงเท่านั้น ตอนนี้กำลังตามหากันทั้งแผ่นดินเลยนะครับว่าผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยเป็นใคร แล้วไปมีผลประโยชน์มีส่วนได้ส่วนเสียกับกัมพูชามันก็เท่ากับว่าเป็นไส้ศึกเท่ากับว่าเป็นกบฏ หรือถ้าไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยก็ต้องมีเหตุและผลชี้แจงเนี่ยเป็นอย่างอื่นนะครับไม่นั้นเนี่ยเข้าข่ายการเป็นกบฏเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดณขณะนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็นำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบแบบนี้ก่อนนะคือถ้าไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ก็ต้องชี้แจงนะว่าทำไมถึงต้องสั่งให้แม่ทัพภาคสองเนี่ยหยุดยิงณนาทีนั้น ก็ต้องมีเหตุผลคำอธิบายที่ชัดเจนเพราะสังคมเนี่ยจะรู้สึกคาใจแน่นอนนะครับถามหาบิ๊กเล็กออกมาปฏิเสธแล้วนะนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท้าสาบานเลยซะที่ซ้ำไปผ่านที่ปรึกษาก็คืออาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะคุณผู้ชมครับคือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะก็ต้องรอรุ้นกันต่อทีนี้ ถ้าเรามาดูทางฝั่งของข่าวด่วนที่ผมพาดหัวเนี่ยนะเดี๋ยวไอ้ประเด็นเรื่องของว่าผู้ใหญ่คนดังกล่าวเป็นใครผมจะทำคลิปนะเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะทีนี้เนี่ยเรามาดูนะฮะเป็นปฏิบัติการของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นำมาโดยพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรนะแล้วก็ปปงตรวจค้นทั้งหมดในสามสิบหกจุดทั้งในกทมแล้วก็จังหวัดตราดนะครับ อันนี้เป็นรัฐบาลพญาหนูนะรัฐบาลพญาหนูที่หลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยไม่มีน้ำยารัฐบาลเนี่ยนะครับไม่เคยดำเนินการอะไรนะให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะครับในการจัดการแล้วก็ปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์หรือว่าขบวนการฟอกเงินนะครับคุณหนูเนี่ยนะรัฐบาลพญาหนูบอกว่าทำทำอยู่ตลอดที่ผ่านมาเคยมีใครกล้าถอนสัญชาตินักการเมืองเขมรบ้าง ไม่มี มีคุณหนูนี่แหละทำนะครับที่ผ่านมารัฐบาลชุดไหนยึดทรัพย์นักการเมืองเขมรเฮ้ยไม่ยึดทรัพย์นักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์รวมไปถึงเขมรด้วยเนี่ยนะกว่า สองหมื่น ล้านบาทรัฐบาลพญาหนูนี่นะรัฐบาลนายกคุณหนูนี่ทำคุณผู้ชมครับล่าสุดเป็นคิวของ ใครฮะสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็นักธุรกิจกัมพูชาเชื้อสายจีนแล้วก็มีเชื้อสายไทยด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับตามรายงานบอกว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเป็นเจ้าของบริษัท แอล วาย พี Group ก็คือนายลียงพัฒน์เป็นสวเขมรคนใกล้ชิดของฮุนเซนด้วยนะฮะ นะมีชื่อไทยชื่อว่าพัฒสุภาภา มีชื่อไทยว่าพัฒสุภาภาด้วยนะแต่ว่ารัฐบาลคุณหนูเนี่ยนะท่านพญาหนูเนี่ยนะครับได้ทำการถอดถอนสัญชาติไปแล้วก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนหนึ่งได้ที่เป็นข่าวใหญ่นะครับ สำหรับการตรวจค้นห้องชุดจำนวนสองห้องย่านสุขุมวิทเบื้องต้นไม่มีผู้อยู่อาศัยนะฮะก็เลยตรวจยึดทรัพย์สินภายในห้อง แล้วก็ยังไปยึดที่ดินที่จังหวัดตราดมูลค่าห้าล้านเงินสดในบัญชีอีกแปดสิบแปดล้าน นะสำหรับการตรวจสอบในครั้งนี้พบว่านายพัฒน์สุภาภาหรือว่าลียงพัฒน์กับพวกรวมห้าคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์โดยแบ่งงานกันทำในลักษณะของการรับผลประโยชน์แล้วก็การฟอกเงินนะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลร่วมกับบุคคลใกล้ชิดก็คือนายโชคชัยสุภาภาอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วก็ยังมีคนจีนอีกสามคนในความผิดฐานสมคบกันโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและก็มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะมีเหตุสมคบกันแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินนะครับรายละเอียดของการปฏิบัติการออกหมายจับเข้าค้นเข้ายึดทรัพย์รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยนะสี่ร้อยล้านเยอะพอไหมหรือไม่เยอะรัฐบาลพญาหนูเนี่ยนะพญาหนูเนี่ยก่อนหน้านี้ยึดไปแล้ว สองหมื่น อันนี้บวกมาอีกสี่ร้อยก็ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านแล้ว ใครบอกว่าไต้หวันยึดฮ่องกงยึดสิงคโปร์ยึดนะเกาหลีใต้ยึดเนี่ยไทยก็ยึดเหมือนกันเพียงแต่ว่ายังสาวไปไม่ถึง ไอ้ Prince Holding Group ของเฉินจื้อ ไอ้นั่นไอ้ก็ตัวเป้งอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะก่อนหน้านี้เคยโดนอุ้มนะที่ประเทศไทยเนี่ยหมายว่าแก๊งพวกมันอุ้มมันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความ ชัดเจนเนี่ยนะครับมีรายงานว่ารัฐบาลพญาหนูก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับจะเป็นคนออกมาแถลง ด้วยตนเอง ในวันพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงก่อน เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมกับจะให้แนวทางสั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการกวาดล้างผู้กระทำความผิดนะกันต่อไป เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีรัฐบาลพญาหนูจะแถลง นะแล้วหลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่คนไทยต้องเรียกร้องให้กับรัฐบาลพญาหนูเนี่ยนะจะเป็นหนูธรรมดาหรือว่าพญาหนูเนี่ยก็คือตามหานะไอ้ผู้ใหญ่คนไหนที่ไปสั่งให้แม่ทัพภาคสอง หยุดยิงเขมรตั้งแต่หกชั่วโมงแรกของการสู้รบ อ้าวเอาชัดเจนนะ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วครับคือเราไม่ได้ไปว่านะไอ้ว่าผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยมันทำดีหรือว่าไม่ดีอย่างไรนะครับ นะแต่ต้องมาอธิบายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้รับทราบ ว่าทำไมถึงไปสั่งให้ แม่ทัพภาคสองหยุดยิงเขมรตอนนั้น มีเหตุผลอะไรถึงไปสั่งแบบนั้นเป็นเหตุผลเพื่อประเทศชาติหรือเป็นเหตุผลเพื่อผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างตัวเองกับประเทศเขมร ถ้าชี้แจงอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมเข้าข่ายแล้วนะเข้าข่ายแล้วนะว่าจะเป็นกบฏหรือเปล่า เพราะนั้นก็ต้องออกมาชี้แจง เข้าใจป่ะคือถ้าไม่ชี้แจง มันก็อึมครึมเพราะว่าโอ้โหเป็นเรื่องนี่เป็นเรื่องผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าไอ้ไอ้ เรื่องใหญ่มากกว่าไอ้เคสของ uncle อีกนะ เคส uncle นั้นก็ว่าหนักแล้วนะ เคส uncle ฮุนเซนก็ว่าหนักแล้วนะแต่เคสถึงขนาดแม่ทัพภาคสองออกมายืนยันว่ามีคนโทรเนี่ยไปสั่งให้ไม่ยิงเขมรเนี่ยให้หยุดยิงเขมรในหกชั่วโมงจะบอกว่ากลัวจะเสียเปรียบในเวทีนานาชาติกลัวจะไปแพ้เขาในศาลโลกหรือไม่อยากให้ทหารบาดเจ็บสูญเสียล้มตายมันก็ต้องชี้แจงเพราะตอนนี้ระดับรัฐมนตรีกลาโหมก็ปฏิเสธแล้วท้าสาบานเลยคุณผู้ชมผบ.แล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าผบ.ทบ.จะออกมาชี้แจงไหม แต่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็บอกว่าผบ.ทบ.ก็ไม่ได้สั่งแน่นอน กลาโหมก็ไม่ได้สั่งผบ.ทบ.ก็ไม่ได้สั่ง นะ แล้วใครเป็นคนสั่งอ่ะ ถูกป่ะคุณผู้ชมนะเรื่องนี้คอขาดบาดตายนะครับก็ต้องเรียกร้องไปยังนักการเมืองฝ่ายค้านเรียกร้องไปยังนักสิทธิมนุษยชนเรียกร้องไปยังสวที่เปิดลำโพงใส่เขมรเนี่ยออกมาแหกปากออกมาประท้วงนะที่เรื่องนั้นเรื่องนี้เก่งเรื่องนี้นี่เรื่องใหญ่สุดแล้วครับ เพราะเป็นถึง นักการเมืองใหญ่อะจะอยู่ในรัฐบาลหรือจะอยู่ในกองทัพหรือจะอยู่ในข้าราชการหรือจะอยู่ในอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบนะ นะในการออกมาชี้แจงเพราะคนพูดนี้ไม่ใช่ตาสีตาสานะครับคือใคร คือพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพตัวจริงหน้างานเลย